ข้อมูลที่เราได้มาอยู่ระดับไหนคะ มาตรวัดมีทั้งหมด4ระดับใช่ไหมคะ อยู่ระดับไหนข้อมูลของเรางานวิจัยเราอะ อัตภาพใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เป็นคะแนนใช่ไหม
ใช่
เป็นคะแนนใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค เป็นคะแนนนะคะ อยู่ระดับอัตภาพ ต่อไปจำนวนกลุ่มเป้าหมาย มากกว่าหรือเท่ากับ30หรือน้อยกว่า30คะ
น้อยกว่า
ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ค่ะตัวเองนะคะ ของใครของเรา เสร็จแล้วสรุปได้เลยสถิติที่ใช้อะไรทีนี้ พิจารณาสิ่งเหล่านี้เสร็จตกลงจะใช้อะไร วัตถุประสงค์ข้อที่1ใช้อะไร ลองดูงานของตัวเองค่ะ วัตถุประสงค์ข้อที่1ใช้อะไร
บรรยาย
บรรยายค่ะ ใช่ บรรยายใช้สถิติตัวไหนคะ ใช้ x bar กับ SD ค่ะ x bar กับ SD หาให้ได้นะคะ หาได้ไหม ได้ให้เพื่อนหาให้ ต่อไปวัตถุประสงค์ข้อที่2ค่ะ มีบางคนใช้ T-test มีใช้ Wilcoxon ไหมคะ
มีค่ะ
มีนะคะ โอเคค่ะ ตกลงสถิติที่ใช้ก็มีแค่นี้เอง โอเคไหม จบละ ทีนี้บทที่4ค่ะ บทที่4ผลการวิเคราะห์ บทที่1ผลการวิเคราะห์ ตามวัตถุประสงค์การวิจัย ผลการวิเคราะห์ตามวัตถุประสงค์การวิจัย สถิติของเรามีอยู่ทั้งหมดกี่ตัว X by SD กับ TK หรือ Wilcoxon ใช่ไหมคะ นะคะตกลงตารางเรามีกี่ตารางคะ
สาม
เอาทีนี้กี่ตารางดี X by SD ใส่ด้วยกันได้ไหม ได้ T-test มีตารางหนึ่งใช่ไหมคะ
อ๋อ
2ตารางค่ะ
สองตาราง
แต่นะคะครูขอให้เพิ่มอีกหนึ่งตารางคือแจกแจงความถี่ของคะแนนค่ะ ต้องจัดหมวดหมู่คะแนนให้เห็นด้วย นะคะตารางที่1นะคะ แสดง การแจกแจงความถี่ ครูเขียนย่อนะคะแล้วเขียนเต็มนะ และร้อยละ ของคะแนน วิชา เรื่อง ชั้นอะไรเนี่ยเขียนให้เต็มเลยค่ะ เป็นตารางที่1นะคะ นำเสนอมาครูไม่รู้ แล้วแต่จะออกแบบตารางนะคะ เราจะนำเสนอคะแนนค่ะแจกแจงความถี่คะแนนให้เขาเห็น ครูเขียนย่อนะเนี่ย เขียนให้เต็มนะ อันนี้ก็ออกแบบตารางมาแจกแจงความถี่ทีนี้สรุปตารางค่ะ สรุป จากตาราง ที่1พบว่า สรุปตารางนะคะไม่ใช่อ่านตาราง สรุปก็คือ ส่วนไหนของข้อมูลที่คนอ่าน ควรจะเห็น ส่วนไหนเป็นประเด็นสำคัญของตารางนี้ นะคะเพราะฉะนั้นการนำสรุปตรงนี้ต้องเป็นสรุปเฉพาะประเด็นหลักๆประเด็นสำคัญเท่านั้นไม่ใช่อ่านว่า2คะแนนมี5คน3คะแนนมี10คนไม่ใช่ ส่วนไหนที่สำคัญบ้างมีอะไรบ้างคะอย่างเช่น คะแนนที่มากที่สุด คะแนนที่น้อยที่สุดใช่ไหมคะของก่อนเรียนหลังเรียน สำคัญ ต้องดูว่าส่วนไหนที่มันเด่นๆที่ควรคนอ่านควรจะมองเห็น ตรงนี้คือตารางที่1แถมเข้ามาค่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลดิบทุกตัวต้องเอามา แจกแจงความถี่เขาเห็นก่อนเป็นข้อมูลเบื้องต้นโอเคไหมคะ ต่อไปตารางที่2ค่ะเริ่มแล้ว ตารางที่2เป็นค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ของคะแนนอะไรก็ว่าไป เขียนให้ยาวเลยนะคะเขียนให้เต็ม เป็นค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนสอบอะไรก็ว่าไปก่อนเรียนหลังเรียนก็นำเสนอตารางออกมา จากตารางที่2พบว่า พบอะไรก็ว่าไป ในนี้ควรจะนำเสนออะไรบ้าง ก่อนเรียนหลังเรียนใช่ไหมคะ X Y S D ใช่ไหม ต้องแจ้งนะคะบทที่4นี้ห้ามใส่ความเห็นส่วนตัวเด็ดขาด ให้พูดตามตารางที่เห็น นะคะไม่ต้องบอกว่า คะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนทั้งนี้เพราะแบบฝึกมีคุณภาพอะไรไม่ได้ค่ะ ไม่ต้องไป ห้ามสอยอะไรในนี้เด็ดขาดบทที่4คือบทเสนอผล เสนอผลเท่านั้น วิเคราะห์ได้เท่าไหร่เสนอเท่านั้นไม่ต้องไปต่อเติม โอเคนะคะ อันนี้ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอันนี้อาจจะพูดง่ายๆ จากตารางที่2พบว่าค่าเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ หลังเรียนเท่ากับ SD ก่อนเรียนเท่ากับหลังเรียนเท่ากับอันนี้จบ ไม่ต้องไปเกิน ไม่ต้องไปบอกว่าสูงกว่าต่ำกว่าไม่ต้องไปพูดมากให้เขาดูเองสูงกว่าต่ำกว่าให้เขาดูเอง โอเคนะคะอันนี้คือตารางที่2ต่อไปตารางที่3คืออะไรคะ
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบใช่ไหมคะคือ ที่3นะคะ
T-test
ผลการเปรียบเทียบ อันนี้ออกแบบเองนะคะตารางสถิติวิลคอกซันหรือ t-test ก็แล้วแต่ ค่ะ ทีนี้ตัวนี้ดูในหนังสือได้ที่หน้า127หน้า127หน้า128จะเป็น t-test แต่ที่เป็นแผ่นเดียวที่ครูให้จะเป็นวิลคอกซัน นะคะเพราะฉะนั้นอ่านใต้ตารางนี้ มีตัวอย่างให้เลยค่ะ sig ไม่ sig อยู่ตรงนี้ นะคะเพราะนั้นดูดีๆตรงนี้ มีเท่านี้ค่ะตาราง โอเคมี3ตารางนะคะ ทันไหมเอาลองดูที่งงไหมคะ ตารางสุดท้าย จากการสังเกตขณะทำการทดลองค่ะ ก็คือเราจะเอาท้ายแผนค่ะ เอาท้ายแผนมาสังเคราะห์ คราวนี้ไม่มีสถิติค่ะแต่เขียนเป็นความเรียงโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นท้ายแผนของเรา5แผนใช่ไหมเอ่ย เอามาต่อให้มันเป็นหนึ่งเรื่อง โอเคไหมเอ่ย นะคะสรุปรวมว่าการทดลองของเรานี่เกิดอะไรขึ้น นะคะเกิดอะไรขึ้น เขียนเป็นความเรียงค่ะเขียนเป็นความเรียง
สังเกต
ขณะ สังเกตค่ะเป็นผลการสังเกตของผู้วิจัยนะคะผู้วิจัยขณะทำการทดลอง อันนี้เป็นความเรียง เรียบร้อยเนาะ เขียนมาไม่ต้องเยอะหรอกค่ะ นะคะ เห็นอะไรบ้างอยากจะบอกอะไรระหว่างทดลอง เกิดอะไรขึ้น นะคะอาจจะเล่าก็ได้ว่าครั้งแรกเนี่ยขณะที่แจกชุดฝึกนะคะเนื่องจากชุดฝึกมันไม่พอ นะคะเนื่องจากชุดฝึกมันไม่เพียงพอก็เลยทำให้เด็กแย่งกัน แค่นั้นเอง นะคะไม่ต้องเสนอแนะมานะคะว่าควรแก้อย่างนั้นควรแก้อย่างนี้ ส่วนนี้ไม่มีข้อเสนอแนะค่ะ ส่วนนี้เป็นผลที่เราเห็นเท่านั้น นะคะเป็นที่เรามองเห็นนะที่เรารับรู้ว่าตัวเราเป็นยังไงตัวนักเรียนเป็นยังไงอาจจะวิจารณ์ตัวเราเองก็ได้ ไม่ต้องบอกแนวทางแก้ไขนะคะคนละส่วนนะอันนี้คือผลบทที่4คือผล ต่อไปจบเรียบร้อยบทที่4มีสงสัยไหมคะ ต่อไปบทที่5บทที่5เป็นเรื่องอะไรเนาะ โอเคสรุป อภิปราย และข้อเสนอแนะ ในบทที่5มีอยู่3ส่วนค่ะ ส่วนที่1คือสรุป ผลวิจัย ส่วนที่1สรุปผลการวิจัย สรุปผลการวิจัยสรุปอะไรบ้างคะ จะเขียนยังไง
จุด จุดจะอยู่
ก็คือสรุปวัตถุประสงค์ แล้วก็สรุปผล ในบทที่4ค่ะ แค่นี้พอนะคะไม่ต้องไปเอาส่วนอื่นมา หนึ่งก็คือสรุปวัตถุประสงค์ก็คือเขียนวัตถุประสงค์ย่อๆมันย่อไม่ได้นะเขียนวัตถุประสงค์เป็นความเรียน ว่าอาจจะเกริ่นนำนิดนึงนะคะ งานวิจัยเรื่องนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ และพบว่า มาเลยค่ะ ทีนี้ในบทที่4มีทั้งหมดอยู่4ตารางค่ะ มีทั้งหมด4ตารางเนาะไม่3ตารางสิ
ตา
3ตาราง การสรุปนี้ไม่ใช่ไปยกตารางมานะคะแต่มันจะเป็นตรงไหนคะเป็นความเรียง
ความเรียง
นะคะเป็นความเรียงสรุปผลในที่นี้ก็คือสรุปผลบทที่4ก็คือสรุปตาม วัตถุประสงค์ อย่าเอาตารางมาใส่นะคะบทนี้ไม่มีแล้ว นะคะ ส่วนที่2ก็คืออภิปรายผลค่ะ อภิปรายผล อภิปรายผลคือผลอะไรคะ
เป็นการ
ผล
ผลปรากฏ
ผลที่ได้จากการศึกษาครั้งนี้ใช่ไหมคะผลตามวัตถุประสงค์ อภิปรายผลตกลงผลเราได้อะไรเนี่ยตรงนี้แหละนี่ตรงเนี้ย เราได้มา1มา2เนี่ย ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอภิปรายผลแล้วก็อภิปรายตามนี้เลยเนี่ย สมมติว่าผลปรากฏว่าคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน อภิปรายผล คำว่าอภิปรายเหมือนกับสสเนี่ย เขาต้องมีการ เอาข้อมูลมายืนยันเอาข้อมูลจากการมองเห็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอภิปรายผลนี้เราอาจจะใช้ประสบการณ์เราได้ หรือเราอาจจะใช้งานวิจัยเล่มอื่นหรือนักวิชาการที่เขาพูดไว้ก็ได้ นะคะเราก็บอกว่าผลของเราเป็นอย่างนี้ซึ่งมันสอดคล้องกับ งานวิจัยเล่มนั้นเล่มนี้เล่มนี้ นะคะ ผลเราหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะคะเราใช้ชุดการสอนสอนแล้วผลหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัย ของในกในขอในคกขอคอตัวนี้จะอยู่ในบทที่2ค่ะ ใช่ไหมบทที่2เราค้นมาแล้ว
ครับ
ง่ายมากเลย หรือถ้าไม่มีงานวิจัยรับรองเราก็บอกว่า
ไม่รู้เกี่ยวข้อง
ผลสัมฤทธิ์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ ซึ่งตรงกับ นายกที่กล่าวไว้ว่าชุดการสอนเนี่ยช่วยทำให้นักเรียน มีอะไรดีขึ้น1 2 3 4 5ถ้าไม่สอดคล้องกับงานวิจัยอาจจะสอดคล้องกับคำพูดของใครก็ได้ หรือ อาจจะใช้ตัวเองค่ะ นะคะ มันมีไหมอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเองบ้างอย่างเช่นนะคะ ผลปรากฏว่านักเรียนชาย นะคะนักเรียนชาย มีความกลัวครูน้อยกว่านักเรียนหญิง ผลปรากฏอย่างนี้นะคะ ซึ่ง ก็เป็นไปตามธรรมชาติ ของ วัยผู้เรียนนะคะซึ่งเป็นไงคะอยู่ในวัยที่กำลังนี้นะคะแล้วก็ โดยบุคลิกภาพเด็กชายเป็นไงคะมีความกล้าแสดงออกมากกว่าเด็กหญิงอันนี้เราสามารถใช้คำพูดเราได้ นะคะแล้วก็จากประสบการณ์ของผู้วิจัยซึ่งก็ บ่อยครั้งที่เจออะไร1 2 3 4 5ใช้ตัวเองได้ค่ะ อภิปรายแต่ถ้าใช้ตัวเองมันไม่ค่อยหนักแน่น ใช่ไหมคะคนเขาก็ไม่เชื่อเราถ้าเราอ้างคนที่ มีประสบการณ์หรือมีคุณวุฒิที่ดีกว่าเขาก็จะเชื่อ ต่อไป ข้อเสนอแนะ ส่วนที่3ข้อเสนอแนะนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนคือข้อเสนอแนะคนอ่าน กับข้อเสนอแนะสำหรับทำวิจัยครั้งต่อไป เสนอแนะคนอ่านค่ะ เราก็บอกคนอ่านเลยว่างานวิจัยเล่มนี้นะคะ มันทำในช่วงใกล้ๆจะสอบ final จึงทำให้ผู้วิจัยไม่ค่อยมีกระจิตกระใจในการ ทดลองเท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือในช่วงนั้นอยู่ในระหว่างการประเมินสมศอะไรก็ว่าไป นะคะหรืออุปกรณ์ทดลอง สื่อมีน้อยชุดการสอนมีน้อยไม่เพียงพอต่อผู้เรียนก็บอกเขาเลยค่ะ นะคะ หรือว่าในช่วงนั้น โรงเรียนเป็นไงคะน้ำท่วมอะไรก็ว่าไป เล่าความเป็นจริงค่ะมันเกิดอะไรขึ้นผู้อ่านเนี่ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองนะคะ นะคะก็เล่าให้เขาฟังแล้วกันค่ะตรงนี้เล่าให้เขาฟังเสนอแนะ ว่าพออ่านแล้วก็ให้เราระวังหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปสำหรับทำวิจัยครั้งต่อไปค่ะ คืองานวิจัยของเรานี่มันน่าจะทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้างไหม นะคะอย่างเช่นเราทำเรื่องของสสาร ต่อไปก็น่าจะทำเรื่องอื่นๆที่อยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์โดยใช้การเรียนแบบบูรณาการนี่แหละ นะคะสามารถได้เลยนวัตกรรมตัวนี้สามารถทำวิจัยได้กับเนื้อหาหลายๆเนื้อหา วิจัยครั้งต่อไปบอกเขาโอเคนะคะ คนอ่านอาจจะเสนอได้เรื่องนวัตกรรมนะคะนวัตกรรมตัวนี้มันยังขาดอะไรก็ได้นะคะ นวัตกรรมของเรายังขาดอะไรบ้าง นะคะ ชุดฝึกตัวนี้ อาจจะเพิ่มเติมภาพการ์ตูนเข้าไปอีกเพื่อให้เหมาะกับระดับชั้นผู้เรียน ก็แล้วแต่ค่ะเสนอแนะจบแล้วเรียบร้อยบทที่5ส่วนที่เขียนยากคืออภิปราย นะคะ ต่อไปพอบทที่5เสร็จเป็นไงคะบรรณานุกรม บรรณานุกรม ในบทที่1กับบทที่2อ้างถึงในก ต้องมีในกในบรรณานุกรมนะคะ อย่าหลงนะคะแต่ถ้าเป็นในกอ้างถึงใน ขอ สมมตินะคะในบทที่2ของเรา ในกแต่อ้างถึงในขอแสดงว่าบรรณานุกรมนี้จะเป็นชื่อในกหรือในขอ
อ๋อ
ในขอนะคะอย่าเอาในกมานะคะ ถ้าเอาในกมาทำไมไม่ อ่านในกเลยทำไมต้องไปอ้างถึงในขอเขาจะถาม ต้องเป็นในขอค่ะเอาให้ถูก ปิดท้ายด้วยภาคผนวกค่ะ ภาคผนวกมีอะไรบ้างคะที่ต้องเติมในนี้ แผน อะไรอีกคะนวัตกรรม
นวัตกรรม
แบบทดสอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีอะไรอีก ตัวอย่างชิ้นงานค่ะ เห็นมีคนถามเมื่อเช้า ตัวอย่างชิ้นงานนี้คือเอาอย่าเอานักเรียนมาทุกคนนะคะบางคนเอามามันหนาอย่างนี้เลยค่ะ เอาแค่บางคนค่ะสักคนสองคนเราไม่ให้รู้ว่าได้ทดลอง ตัวอย่างชิ้นงาน
แบบ
โอเคนะคะ อย่างแบบทดสอบก็เอาแต่ต้นฉบับมาอย่าเอา answer sheet มา มีบางคนแนบให้หมดเลยอย่าเอามานะคะครูชักขายหมด
นวัตกรรมแผนนี้ก็ต้นฉบับมา
ตัวต้นฉบับหมดค่ะพวกนี้ต้นฉบับ
อาจารย์ครับแผนนี่คือเอาตัวที่เราบันทึกหลังแผนมาใช่ไหม
ใช่เอาตัวที่มีการบันทึกหลังสอนนะ
แต่นันลาหมายถึงว่า
ไม่มันต้องบันทึกอยู่แล้ว
หมายถึงว่า